มีปัญหาอะไรต่อไปอีก
มีผู้กล่าวว่าท่านอาจารย์เอาลัทธิเซนมาเผยแพร่ในประเทศไทย แล้วก็สอนอะไรอะไรเป็นเซนหรือมหายานไปหมด เป็นการเสียหายอย่างยิ่งแก่พุทธศาสนา นี้ท่านอาจารย์จะว่าอย่างไรครับ
ก็ว่า ไอ้คนถามมันไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร มันไม่รู้ว่า เซนก็คือพุทธศาสนานั่นเอง คือหลักพุทธศาสนาที่เอาไป ปรับปรุงวิธีพูดวิธีสอนให้มันโลดโผนรุนแรง ให้มันเหมาะแก่คน เฉียบแหลมมีสติปัญญา ของประเทศจีนในสมัยนั้น คือประเทศจีนในสมัยที่ พุทธศาสนานี่เข้าไปถึงประชาชนส่วนใหญ่มันฉลาด มาแล้วอยู่ก่อนแล้วด้วย ลัทธิขงจื้อลัทธิเหลาจื้อคือลัทธิเต๋ามันฉลาดมากนะ จะไปสอนพุทธศาสนางุ่มงุ่มงามงามธรรมดาอย่างนี้มันไม่เอาหรอกคนนั้นไม่เอา มันต้องมีวิธีพูดวิธีสอนให้คมคายให้โลดโผน มันจึงเกิดวิธีพูดวิธีสอนอย่างเซนขึ้นมา แล้วก็เป็นพุทธศาสนา อยู่ตามเดิมไม่ใช่เป็น ไม่ใช่เป็นศาสนาอื่นไป ลัทธิเซนทุกนิกายเอามาดูแล้วมันก็ สอนตรงกันในข้อที่ว่า อย่ามี อุปาทานในขันธ์ทั้งห้าทั้งนั้นแหละ จะยกเรื่องรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมาแล้วก็สอนอย่าให้มีอุปาทานในขันธ์แต่ละขันธ์อย่างนี้ทั้งนั้น แต่วิธีพูดวิธีสอนมันมีอย่างอื่น ให้มันโลดโผนให้มัน จับจิตจับใจ ก็เป็นพุทธศาสนาที่มีวิธีพูดอย่างใหม่ให้มันโลดโผน เซนนั่นก็ไม่ใช่ ลัทธิอื่นซึ่งไม่ใช่พุทธศาสนา ที่นี่คนถามเนี่ยมันไม่รู้อะไรซะแล้วแสดงว่า สอนอย่างนั้นเป็นเซนหรือเป็นมหายานไปหมด มหายานนั้นไม่ใช่เซนเซนนั้นไม่ใช่มหายาน ไอ้เซนเกิดขึ้นนี่เพื่อล้อเลียนมหายานมากกว่า มหายานนั้นมันง่ายเกินไปเพียงแต่ทำพิธีรีตองอย่างนั้นอย่างนี้ สวดมนต์ออกชื่ออมิตาภะ กี่หมื่นครั้งก็ไม่รู้ก็เป็นอันว่าไปอยู่สวรรค์สุขาวดีเนี่ยเขาเรียกว่ามหายาน คือทำให้ง่ายให้ไปได้ทุกคน ให้ไปได้ทุกคน เพราะคนทุกคนแม้จะไม่มีสติปัญญาอะไร เพียงแต่ปฏิบัติพิธีรีตองนี่ครบถ้วนแล้วก็ไปสุขาวดีได้มันไปได้มากจึงได้เรียกว่ามหายาน ส่วนเซนนั้นนะเพื่อจะล่อมหายานก็ต้องรู้ธรรมะลึกซึ้งอย่างเดียวกับที่เรารู้ คือไม่มีอุปาทานในขันธ์ทั้งห้า เซนนั่นไม่ใช่มหายานมหายานก็ไม่ใช่เซนแม้มันเกิดในเมืองจีนด้วยกัน นี่มันเรียนมาลวกลวกมันฟังมาลวกลวกว่าเซนนี่เป็นมหายาน ถ้าใครเคยเข้าใจอย่างนี้เข้าใจใช่ไหมถูกต้องว่าเซนนั้นมันล่อมหายาน ไม่ใช่มหายาน แต่ก็เป็นพุทธศาสนาด้วยกัน พุทธศาสนาอย่างเซนนั้นทำให้มันโลดโผนให้มันมีรสมีชาติเหมาะสำหรับนักปราชญ์ ส่วนมหายานนั้น ขยายมันง่ายลงไปให้มีรสมีชาติสำหรับตาแก่ยายแก่ชาวนา คนที่ไม่มีปัญญานั่นแหละ จะใช้ไอ้ลัทธิมหายานได้เพราะเขาลดต่ำลงไปจนถึงว่า ทำกันอย่างเป็นพิธีรีตองก็ได้ ถ้าเขาเชื่อจริงก็ได้จริงเหมือนกันคือไม่ต้องมีทุกข์จริงเหมือนกันเพราะคนมันเชื่อเสียแล้ว ถ้าจิตใจมันเชื่อเสียแล้วมันเป็นทุกข์ไม่ได้หรอกเพราะมันเชื่อว่าไม่ทุกข์เสียแล้ว เช่นเขาเชื่อว่าความตายนี่เป็นการเรียกร้องของของพระเจ้าของพระเป็นเจ้าความตายนี่เป็นการเรียกร้องของพระเป็นเจ้าเขาก็ไม่กลัวก็ไม่เป็นทุกข์ เราจะสมัครใจซะด้วยซ้ำไปเพราะเป็นการเรียกร้องของพระเป็นเจ้า เนี่ยด้วยอำนาจของความเชื่อทำให้ความตายไม่ไม่เป็นที่หวาดเสียวแก่คนที่เชื่อ แต่เราทำไมไม่ถือลัทธิอย่างนั้นเรามีปัญญาที่จะถือว่าความตายนี่เป็นเรื่องของธรรมชาติ ไม่แปลกประหลาดอะไร เนี่ยมันมีความหมายคนละอย่าง เราอย่าไปดูถูกเขาเลยเขาจะเป็นอย่างเซนหรือเป็นอย่างมหายาน ก็เป็นพุทธศาสนาที่มุ่งหมายจะดับทุกข์ทั้งนั้น มันต้องเลือกให้เหมาะสม อย่างคนไม่มีปัญญาจะมาศึกษาเซนก็ทำไม่ได้ ไม่มีไม่มีข้าวเงื่อนไม่มีเชื่อแห่งปัญญาจะมา ศึกษาอย่างเซนไม่ได้ เอาอย่าง มหายานดีกว่า เพียงแต่สวดมนต์ครบเท่านั้นครั้งเท่านี้ครั้งก็เป็นอันว่าไม่มีความทุกข์อีกต่อไป ถ้าความเจ็บไข้มาถึง จะตายอยู่ยิ่งดีใจว่าจะได้ไปเร็วไงไม่ต้องรออีกนะ เพราะฉะนั้นพวกอาซิมเนี่ยเขาก็ไม่ต้องกลัวความความตายนะเพราะว่าเขาได้สวดมนต์ไว้พอแล้ว ฉันสมมติว่าแปดหมื่นครั้ง พอเขาเจ็บ จะตายเนี่ย รถมาลอยอยู่บนหลังคาแล้ว รถมาลอยมารอรับอยู่บนหลังคาแล้ว นั่นคนเหล่านี้ไม่เป็นทุกข์ พอพอดับจิตก็ไปขึ้นรถไปสุขาวดี มันเป็นอุบายเป็นวิธี ที่เขาวางไว้ให้ครบถ้วน ให้ให้ให้คนทุกประเภททำได้ คนโง่ที่สุดก็ทำได้คนโง่ธรรมดาก็ทำได้คนกลางๆก็ทำได้คนฉลาดก็ทำได้ คนฉลาดที่สุดก็ทำได้คนละแบบคนละวิธี มุ่งผลอย่างเดียวกันคือไม่ต้องเป็นทุกข์ อย่าไปดูหมิ่นกันอย่างนี้ แล้วที่ว่าผม อะไร ทำความเสียหาย ให้แก่พระพุทธศาสนาโดยเอาลัทธิเซนมาเผยแผ่ในประเทศไทย ผมว่าไม่ได้ทำความเสียหาย กับทำเป็นผลดี เสียอีกคือให้คนไทยมันหายโง่ ว่าพวกเซนนั้นเขาปฏิบัติกันอย่างไร คนคนไทยก็จะได้หายโง่ไปเป็นกอง ถ้าคนไทยบางคนมันมีปัญญาเฉียบแหลมมันจะใช้วิธีอย่างเซนบ้างมันก็อาจจะใช้ได้ นั่นก็เป็นพุทธศาสนา รูปแบบหนึ่ง ไม่เป็นการเสียหายแก่พระพุทธศาสนาไหน เพราะมันเป็นพุทธศาสนาเดียวกัน ซึ่งมันมีวิธีต่างๆกัน อย่างจะไปกรุงเทพนี่ คนหนึ่งมันก็ไปเรือบินก็ได้ ได้ยินว่าเสียพันบาทนะที่สถานี อากาศยานนี่ไปกรุงเทพเสียพันบาท แต่คนหนึ่งมันจะคลานไปก็ได้นี่จะว่าอะไรมันล่ะมันคลานไปก็ได้ แล้วใครผิดใครถูก มันก็ถูกเฉพาะของตนของตนอย่าไปดูถูกไปดูถูกก็มันจะโง่ คนหนึ่งมันจะขี่เกวียนไปก็ได้คนหนึ่งมันจะ ขี่รถยนต์ไปก็ได้ แต่คนหนึ่งมันจะคืบคลานไปอย่างกระหอยทาก ปลิงหรือทากเนี่ยมันก็ได้ อย่าไปว่าเขาสิ มันก็เป็นวิธีที่ไปให้ถึง พุทธศาสนาต้องการให้มีจิตใจที่ไม่เป็นทุกข์ มีวิธีใดที่จะทำให้ไม่เป็นทุกข์ได้และใช้ได้ทั้งนั้น ท่านอย่าไปหาว่าเขาผิดเขาถูกมันจะโง่เองไอ้คนที่ว่ามันจะโง่เอง เมื่อเขาเชื่อเขาพอใจแล้วเขาก็จะไม่เป็นทุกข์เหมือนกัน เขาเป็นพวกศรัทธาที่กะอาศัยกำลังของศรัทธาเป็นเบื้องหน้าเพื่อดับทุกข์ ไอ้เรามันเป็นปัญญาที่กะอาศัยกำลังของปัญญาเป็นเครื่องดับทุกข์แต่ไม่ควรจะทะเลาะกัน เพราะว่าเขาไม่เป็นทุกข์ด้วยกัน ฉะนั้นเราจึงไม่ควรดูหมิ่นศาสนาอื่นที่เขาเอาศรัทธาเป็นเบื้องหน้าเช่นศาสนาคริสเตียนก็ดีศาสนาอิสลามก็ดี ศาสนาพราหมณ์บางนิกายก็ดีเขาเขามีศรัทธาเป็นเบื้องหน้าเขาก็ไม่เป็นทุกข์ก็พอแล้ว เพราะมันอยู่ที่ไม่เป็นทุกข์ก็พอแล้ว ผมไม่ได้ ทำความเสียหายแก่พระพุทธศาสนา แม้แต่นิดเดียว แต่ว่าไปเอาเรื่องของพุทธบริษัทพวกอื่นมาให้พุทธบริษัทพวกนี้รู้ไว้บ้างว่าพวกอื่นเขามีวิธีอย่างไร คงจะหายโง่ไปบ้าง ผมก็จะทวงบุญคุณว่าผมได้ทำผลดีให้แก่พุทธบริษัท ไม่ได้ทำความเสียหายให้แก่พุทธศาสนาเลย